เออ ก็จะต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยทุกคนด้วยนะครับ ก็จะต้องขอกล่าวด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับผมท็อป ในตอนนี้เราก็มี Dark Infinity แล้วหลังจากที่เราเล่นนอกรอบไป ต่อไปก็ทำอะไรต่อ เออ แน่นอน ครับอันนี้เพื่อมันสามารถทำขยายพื้นที่อาณาเขตของเราได้ ซึ่งแน่นอนผมก็ได้จะทำฟาร์มปั๊มหินใหม่ด้วย เพราะว่าฟาร์มปั๊มหินเก่ามันกระจอกไทยเกินไป กระจอกไทย กระจอกไทย ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็จะต้องทำแบบนี้มั้ง หรือว่าไม่ อืม เปลี่ยนดีกว่า จืบอะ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 จืบ ซึ่งแน่นอนเราจะต้องการทำฟาร์มปั๊มหินครั้งนี้จะต้องทำแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ คือ คือเราจะสร้างระเบิดระเบิดเรียนผ่าน คือเราจะสร้างฟาร์มปั๊มหินให้มันแบบ เละลงอ่ะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี ต่อไปละวางลาวา วางน้ำ แบบนี้ แล้วก็ขุดหินเลย เห็นไหมเละลงแล้ว โอเค หลังจากนี้ก็ เอ เอฟ เค สบายสบายเลย อืม ก็มาไวดี โอ้โอ้มาไวว่ามาไวว่า ฟาร์มปั๊มหินใหม่นี่ดีจริงๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ เอ เอฟ เค ปั๊มหินกันดีกว่าครับ อืม เอ้ย พี่แอดหินก็จะพักแล้ว ได้เวลาครับพี่แอดหินใหม่แล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญไปมากกว่าหิน นั่นก็คือไม้ เพราะที่นี่อ่ะมันแทบจะ <coughs> แทบจะไม่มีไม้อะไรเนี่ย คือที่นี่ไม้มันค่อนข้างจะหายากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็ยังพอสามารถปลูกได้อยู่ หรือว่าทำอะไรได้อยู่นิดนึง มั้ง โอเค ซึ่งก็ โอเค ก็ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ เอาไปขายไปซื้อปลากลับไปกินที่บ้านล้อเล่นล้อเล่น โอเค เราก็ได้ทำการตัดต้นไม้เสร็จแล้วเหลือแค่ต้นนี้ยังไม่โตเลย ยังไม่ได้เป็นพี่โตเลยอาซีมามาอัดต้นตาอาซีมามาอัดต้นตาอาซีมามาอัดต้นตา หลังจากนั้นก็ขุดต่อ แน่นอนหินส่วนใหญ่มันจะถูกเออลาวาเผา อืม เก็บ ไม่ไม่ไม่หินส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกลาวาเผา เพราะเราขโมยไปแล้ว โอเคแล้วก็ขุดหินไป เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เย่เย่เย่ แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องไปเก็บ เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่ง เก็บเอ่อ ต้นอ่อนของปูนิอิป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 ิ หลังจากนั้นก็ปลูกต่อ ช่วงนี้มายิ่งหายากอยู่ ถึงแม้จะไม่ถึงกับขั้นแบบ เมื่อกี้วางเลือดใช่ไหมอ่ะ ช่างมันเถอะ โอเคแล้วก็ปลูก โอเคเหมือนจะหมดแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ แปะ ไม่ดีกว่า เอาไปว่าขยายพื้นที่ต่อดีกว่า อืม ต่อไปก็ต่อไปตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราจะทำอะไรดี อืม สร้างฟาร์ม monster ดีไหมก็น่าสนใจดี จะได้มีเลเวลด้วย เออ แล้วจะหาเพชรมาจากไหนมา enchant ของอ่ะ แม้แต่เหล็กอย่างแทบจะไม่มีเลยกิเมย้อย เออไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมมันต้องมันต้องหายากอย่างนี้ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจทำไมต้องทำให้มันหายากอย่างนี้ แล้วก็ขุดหินต่อ ไม่รู้ว่าจะหาเหล็กจากที่ไหนได้ คือเหล็กมันหาค่อนข้างจะยาก เอาเป็นว่า ในตอนนี้อาหารค่อนข้างจะหายากเลย เดี๋ยวกล่อง โอเค ไม่จำเป็นต้องมีอาหารแล้ว มีอย่างอื่นแทนอาหารก็ได้ อันดับแรกเก็บของทั้งหมดก่อน อืม ถึงแน่นอนเราไม่มีอาหาร ลาก่อน บ๊ายบาย เตะ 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 เกิดใหม่ นี่ลอยอาหารเต็มแล้วพร้อมกับเลือดอันมากมาย แล้วก็เก็บของกลับมาเหมือนเดิม เสียเวลาบ้าน ซึ่งแน่นอน ต่อให้เรามีน้ำ infinity แล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออาหาร ซึ่งแน่นอนได้เวลาปลูกข้าว อืม ประมาณนั้นแหละ โอเค ต่อไปก็ต่อไปต่อไป พี่ต่อตอร์ปิโด โอเค ต่อไปต่อไป โอเค เราจะสร้างฟาร์มให้มันมีขนาดอะไรดีจากลายเทียนไข หรือตะไบ หรือปูนี่อีปีอีปีอีปีหรือเบลอช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อืม ดังนั้นดีดนิ้ว อืม โอเคเสร็จ ได้เวลาพรวนดิน อืม โอเค ในตอนนี้เราก็ได้เวลา เออ แล้วเราจะปลูกได้จากที่ไหนอ่ะ อืม ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้อันนั้น โอเค แล้วขุดไป อืม โอเค แล้วขุด เออ เหมือนว่าวิธีการได้ปุ๋ยอ่ะ มันก็จะต้องได้จาก skeleton ใช่ไหม โอเค ดังนั้นเราก็จะต้องรอให้มืดก่อน ก็จะให้รอให้ปุ๋ย เพราะตอนนี้ยังไม่มีหญ้าเลยอ่ะ อีเมย้อย โอเค ต่อไปก็ แบบนี้ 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 ขุดขุด แบบนี้ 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 โอเค แปลงหนึ่งเสร็จแล้ว โอเค ต่อไปก็อีแปลง โอเค ต่อไปก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ดีดนิ้วอีกแล้วเหรอ โอเค อืม เหมือนว่าจะมืดแล้วนะ สงสัยจะต้องไปต่อสู้แล้วแหละ อยากรู้จังว่ามันจะเป็นยังไง คืออยากคือแบบ เราจะได้แบบสู้กับกับ skeleton แล้วเอามาทำเป็นปุ๋ย แล้วก็ขุดต้นหญ้า แล้วก็ได้ชีสมา แล้วก็เอาชีสไปขายได้เงินไปซื้อปลาล้อเล่นล้อเล่นเอามาปลูกหญ้าปลูกข้าวปลูกโน่นปลูกนั่น เฮ้ย ไอเวนเริ่มมาก็ตัวแพ้ทางเลยเหรอ creeper ก็มา เออเหมือนเห็นอย่างหนึ่งที่จะทำปุ๋ยได้ คืออันดับแรกเราจะต้องมีเนื้อก่อน แน่นอนเราจะต้องมีไม้ด้วย เออไม่ ซึ่งแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย เออเดือซอมบี้ อี นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยไอเวน ตกไปซะไอพวกโง่ เฮ้ยลงน้ำไปซอมบี้วิลเลจเจอร์ โอ้อดให้ซอมบี้โอ้อย่างน้อยก็ได้กระดูกมา แล้วเนื้อซอมบี้อีกเพียบ อย่างน้อยน่าจะเนื้อซอมบี้น่าจะทำเอา น่าจะเอาน่าจะเอามาทำเป็นปุ๋ยได้นะ หวังว่าอย่างนั้น อืม อืมอันดับแรก ปุ๋ยทำยังไงก่อนนะ อันดับแรก อืมแล้วแบบนี้แล้วก็อะไรต่อ อืม หลังจากนั้นเราก็ อาชืบแล้วก็เอาเนื้อซอมบี้มาหมักเป็นปุ๋ย หืมได้หรือเปล่า ไม่ฮะ น่าเสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรเอาปุ๋ยมา แล้วก็เอามาทำเป็นหญ้า เพราะว่าเราจะได้ปุ๋ยนะ อาชุบขูด ขูด ขูด ไม่ไม่ไม่เราเลย โอ้ได้ปุ๋ยมาแล้วหนึ่งเซน ดี แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย หนึ่งอัน โอเคแล้วก็รอสักประมาณหนึ่งปีแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาแล้วแผ่นดิน เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเพื่อจะได้ปุ๋ยโตเร็วๆ เพื่อจะได้ไปฉีดต้นข้าวข้าวอะโตเร็วๆดีดนิ้ว อือ โอเคต้นข้าวโตแล้ว ต่อไปก็ อาจืบ เหมือนว่าเหมือนจะเอามาทำหมัก แล้วเนื้อซอมบี้ล่ะ ไม่ได้แฮะ โหเสียดายอ่ะ เอาเป็นว่าขุดแบบนี้รอไปก่อนนะ แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาเสียดายเนื้อซอมบี้ทำไม่ได้อะ หรือหรือว่าอันอื่นก็ทำไม่ได้วะได้เฉพาะเมล็ด เสียดายอดหมักปุ๋ยเลย แล้วมันจะต้องใช้กี่อันในการหมักปุ๋ยวะ ช่างมันเถอะ แน่นอนในวันนี้เราก็ได้ทำ Harvest Moon เป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าเสร็จไป ภารกิจหนึ่ง เออแล้วถ้าเราทำฟาร์ม monster ล่ะ เราจะได้ปุ๋ยเยอะขนาดไหน เอาเป็นว่าลองทำตอนนี้เลยแล้วกัน หรือแน่นอนเราจะต้องขุดหินไปเตรียมสต็อกไว้ด้วย เพราะว่าฟาร์ม monster มันจะต้องใช้หินเยอะแน่นอน โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เร่งเวลา โอเคตอนนี้ก็น่าจะได้หินมาเยอะระดับหนึ่งแล้วละมั้ง ต่อไปก็ได้เวลา โอเคแค่นี้หวังว่าน่าจะพอนะ ขุดหญ้าด้วย มีดอกไม้สีฟ้าด้วย ขุดไปด้วย ขุดไป ขุดไป อันจึ๊บ แล้วก็ได้เวลาต่อไปอีกอันหนึ่งแถวหนึ่ง <coughs> แถวนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์ม monster แหละ อืม โอ้ย เออลืมไปนี่มัน Bedrock นี่ว่ะ ต่อแบบนี้ก็ได้ สงสัยลืมอีกแล้วเนี่ยว่านี่เป็นเวอร์ชั่น Bedrock สงสัยเล่นจาว่านานจนไปหน่อย คือจาว่าเราเล่นมาประมาณหนึ่งหรือสองปีอะในคอมอะ ตอนนี้คอมก็โดนไวรัสเดะไปที่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้น่าจะได้ อ่า เกือบ เออ หรือไป Bedrock ว้า กี้ตกไป เหมือนมันจะมืดแล้วอะ เอาไปว่าเราเผาไม้กันดีกว่า เผาไม้ด้วยไม้ อัจฉริยะ แต่เราก็มีเหตุผลนะ เราจะทำ charcoal charcoal นี่ไง charcoal ไหนว่าชากู ไม่เห็นจะมีชาเลยเนี่ย เห็นไหมมันไม่มีเห็นจะมีชาเลยหลอกลวงผู้บริโภคผู้บริโภคชัดๆเลย เนี่ย นี่เหรอ charcoal เนี่ย charcoal อ่ะ ดื่มก็ไม่ได้อะอึอึอึแล้วอันดับแรกแล้วก็ ไหนวะ stick โอเคครับ stick ก่อน ยิงไม่มีโล่อยู่ด้วย อะชืบหลบ เอออย่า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 เฮ้อตกไปตกเอออาซอยข่อยแน่เฮ้ยใครมาเข้าใกล้ตูมันตายอย่ายิงไม่โดนสิท่าไอ้กระจอก ดีนะที่มีประสบการณ์แบบดีม โอเคอย่างน้อยตอนนี้ก็ได้ธนูแล้ว โอเคซาโคซาโค อ่าเมื่อกี้อ๋อ ต่อไปก็เปะท็อตก่อน มาซื้อท็อต ท็อต creeper นี่อันตรายเลย อ่า ไอเวียนแม่งโตะรัวๆเลย นี่ทำไมพวกช่างเนี่ยสร้างไม่ได้ดีเรื่องเลย ด่าตัวเองก็เป็นด้วยเนาะ เฮ้ย เออสติง ยายแมงมุมที่เรียนมา นี่ไงเราจะได้ไม่ต้อง ไม่พอ โหตอนแรกรู้ว่าจะไม่ได้ จะได้นอนแล้วอีเมยอยสรุปก็ไม่ได้นอนต่อไปเฮ้ย สรุปแค่นี้เอาไว้ว่าเร่งเวลากันดีกว่า เออหรือไปเวอร์ชันเบสหรอนะเร่งเวลา คุย อืม ตอนนี้เราก็สร้างฐานได้แล้ว ต่อไปก็ ต่อไปก็ได้เวลาสร้างสิ่งนี้แล้ว ซึ่งแน่นอน ก็ได้เวลาสร้างฟาร์ม monster ยังไงล่ะ ชืบอะชืบอะชืบ อะชืบอะชืบช่างฟาร์ม monster หนึ่งสอง โอเคเหมือนว่าเราจะต้องสร้างแบบนี้ใช่ไหม อืม เออ เหมือนว่าเราจะอัดมานานพอแล้ว เอาเป็นว่าจะต้องครบเก้าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย บ๊ายบายกับ Minecraft Sky Block ในครั้งนี้ ซึ่งในวันนี้ก็ได้ทำฟาร์มข้าว แล้วก็ฟาร์ม monster อีกนิดหน่อย บ๊ายบาย